คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมวันนี้ก็ยังคงอยู่กับหนูจ๋าพารวยนะคะ วันนี้นะหนูจ๋าจะกลับมาเก็บเกมที่หนูจ๋าเคยเล่นไปในวันนั้นก็คือดังริโชนะคะ วันนั้นหนูจ๋า เอ่อ อี พี แรกเนี่ยหนูจ๋าแบบ bet สูงๆเนาะรอบนี้หนูจ๋าก็จะลองมา bet น้อยๆต่ำๆทุนน้อยๆดูซิว่ามันจะแตกไหมนะคะอ่ะมาเรามาเริ่มต้น bet ที่ ไม่สูงเท่าไหร่ สี่บาท อ่ะ ไปดูกันค่ะ อืม ได้อยู่ scatter จะมาไหมรอบนี้มาดูกันนะคะ อ่ะ ไป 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 เรียงเรียงกันเยอะๆเนี่ยไม่แตกสักอันเลยเหรอ <laughs> โอ้ วายมาไหม ไม่มา scatter ก็ไม่มา มา มา ทำไมดูท่าคลิปนี้จะแบบไม่แตกเลย <laughs> โอ้ย ขอโทษค่ะ ไป อืม มา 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 ไปมา ยังไม่เคยเห็นเลยว่าไอ้หมวกเขียวเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ เราต้องค่อยๆเล่นไปเก็บไปเรื่อยๆเนาะ ดูว่าแต่ละอันมันคูณกันแล้วมันได้ อะไร ดอกไม้เหมือนกัน ยังไม่เคยได้ดอกไม้เลย ได้แต่ เจ เค อะไรเนี่ย กับขนมปังเนี่ย <laughs> อืม ไป เฮ้ย มา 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 ไปมา ไปมา ไม่มาเว้ย เอ้ย วายมาแล้ว วายมาแล้วอะไรได้ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่นะ เนี่ย ดูดิ ก็แตกดีอยู่นะ แบบเบ็ดน้อยๆ โอเค นี่วายเรียงแถวกันเลย แต่ไม่ได้อะไรเลย เออ เอาไป ไปดูกันค่ะ ไป ไปต่อ ไปต่อ อืม มาสิ ไปกันต่อสิ ไป มา อือฮึ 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 ไปต่อค่ะ ยังแห้งอยู่ ยังแห้งอยู่ มา turbo spin กันหน่อยมา มา turbo spin กันหน่อยมา มา turbo spin มา มา อืม ก็ยังได้อยู่นะ มันไม่ปิดเหรอเมื่อกี้ อ่ะ turbo spin ไป ไป รอบที่แล้วหนูจ๋า auto spin ไปก็เข้าเนาะ ใช่ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ เดี๋ยวต้องกลับไปย้อนคลิปดู มา ไปค่ะ ไปค่ะ ดึง มา อ่ะ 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 auto spin หน่อยละกัน auto spin สักสามสิบ ไปเลยค่ะ ลองดูซิว่ามันจะเข้าไหมนะคะ scatter ของเรา อ่ะ ลองนั่งดูกันค่ะ scatter สี่ตัวเลยนะ อืม มันมาสามตัวแล้ว มันจะมาหลอกเราอีกแล้ว เนี่ย มันมาหลอกเราอีกรอบที่แล้วแล้ว มาลุ้นกัน มีไหม ไม่มา <laughs> ขำมาเกมเนี้ย แต่ก็แตกดีอยู่นะ ไป ได้อยู่ยังอยู่ที่ ยี่สิบหก auto spin นะคะ เย้ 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 อือฮือ อือฮือ มา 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 อะไรจะมา อะไรจะมา ไป ไปต่อค่ะ ยังไม่เคยได้หมวกเขียวเลยอ่ะ อยากรู้ว่าหมวกเขียวคืออะไร หมวกเขียวคืออะไร หมวกเขียวคืออะไร ได้เดอะ เค เอ เจ สิบเนี่ย ไป ไปค่ะ ยังอยู่กันอยู่ที่ สิบเจ็ด auto spin นะคะ ตอนนี้ scatter ยังไม่เข้า หนูจ๋ากำลังรอให้ scatter เข้าอยู่ อืม มา จะหมดตัวกันไหมมาดูกันนะคะ อุ้ย เฮ้ย มา ยัง scatter ยังไม่เข้า อือหือ ไม่เข้าเลย นะ หนูจะว่าจะ bet น้อย bet มากมันอยู่ที่ดวงแล้วแหละค่ะ <laughs> ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคนไหนเล่นแล้วแตกดีมาแชร์ ให้ฟังบ้างนะคะ เกมนี้ Richer อะไร Richer สักอย่าง ไป spin เอง มา turbo spin ดิ มันไม่ใช่เทอร์โบนี่แต่แกไปกดเออ ไป ยังไงต่อ อืม ขนมปังมา อะไรอีก อะไรจะมาอีก เธอไม่ต้องมายี่ฮี่หลอกเราเลย ฉันรู้ว่าเธอไม่ปล่อย scatter มาให้ฉันง่ายๆหรอก เฮ้ย รัวๆไป อะไรมาอีก scatter ก็ยังคงไม่มานะคะ อืม มายากเหลือเกินรอบนี้ ไปจ้ะ อืม คืออะอะไอเกมเนี้ยมันก็แบบมันก็แตกดีอยู่นะ แต่แบบตาลายอ่ะหนูจ๋าไม่ชอบอ่ะ หนูจ๋าแบบ คือแบบมันอะไรเยอะเกินอ่ะ ไม่รู้ว่าแบบมันคูณยังไงอะไรอย่างเงี้ย เออ ชอบ Candy มากกว่า หนูจ๋าชอบเล่น Candy Brush กับเกนิชานะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งจะเล่นแบบไม่ได้กำไรอะไรแต่ก็ชอบเข้าไปเล่นภาพมันสวยดี นะนะมา มา ดูกันให้จบนะคะว่าหนูจ๋าจะไปถึงไหน นะมา มาไหมเนี่ยมันหลอกเราอีกแล้ว มันหลอกเราอีกแล้วท่านผู้ชมลองดูซิว่ามันจะมาไหมนะคะ scatter มันไม่มาค่ะ มันหลอกให้เราดีใจค่ะท่านผู้ชม ไป ไปค่ะ ไปกันต่อค่ะ ไปเลยค่ะ ไปค่ะ ยังได้อยู่ อ่ะ มา อะไรจะมา โอเค มา เออ วายมา วายมา มาต่อ เร็วเร็วเร็ว อุ้ย วายมา อ่ะ ยังได้อยู่นะคะ อ่ะ ไหนอะไรจะมา โอ้โห รัวๆเลย เริ่มคอแห้ง วันนี้ลืมถือน้ำมาอีกแล้ว ไปค่ะ อือหือ ได้อยู่ เนี่ย พอจะหมดแล้วก็มา อืม ขอ scatter สักครั้งหน่อยเถอะ คลิปนี้เนี่ย ให้ท่านผู้ชมได้ชื่นใจเนาะ วายมา วายมา มาต่อ อะไรมาอีก อี เอ้ย มา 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 โอเค มา มันแตกดีอยู่นะท่านผู้ชม bet น้อยๆมันก็แตกเนี่ย ดูดิ หนูจ๋า bet อยู่ที่สี่บาทนะ เออ มันมีน้อยกว่านี้อยู่แต่แบบ เออ ก็ ก็ได้อยู่เนาะ เพราะว่านี้ลงทุนแบบไปสามร้อยอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็มาดูกันว่า จบคลิปวันนี้ หนูจ๋าจะเท่าทุน หรือว่าจะหมดตูด หรือว่าจะได้กำไรไปกินหมูกระทะนะคะ ช่วงนี้โควิดก็ ไปกินนอกบ้านไม่ได้ก็สั่งหมูกระทะมากินเองในบ้านเลยค่ะ ไป รัวๆ ไป เอามา อะไรมา อะไรมา อืม ให้ลุ้นแบบแห้งๆอยู่นั่นแหละ ไม่ตื่นเต้นเลยอะ <laughs> แต่รอบแรกนี่คือแบบตื่นเต้นมากเลยนะ แตกแบบรัวๆแบบสองพันเงี้ย เออ อี พี แรกอะเนาะ นี่เป็นครั้งที่สองนะที่หนูจ๋าเข้ามาเล่นแบบเบ็ดน้อยๆ มันก็ยังแตกได้อยู่นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมต้องค่อยๆเบ็ดไปคำๆ อืม มา อะไรมา แล้วแคชเชอร์ไม่มาให้หนูจ๋าเลยอ่ะ อืม เนี่ยถ้าหมดตัวจะปิดคลิปแล้วเนี่ย แต่แบบพอจะหมดตัวปุ๊บใช่ไหม โบนัสมันก็มาเลย อืม ขึ้นมาเป็นสองร้อยเลย ไม่หมดตัวสักทีค่ะ อืม ไป อะไรมา อะไรมา เคมา อะไรมาอีก อะไรมาอีก อ่ะ เฮ้ย เห็นปะ พอจะบอกว่าจะปิดคลิปปุ๊บนะ มันก็จะแบบมาแบบนี้ให้หนูจ๋า อืม ไปค่ะ ยิปปี้ ยิปปี้อะไรเรา อืม มา อะไรจะมาอีก อืม ได้อยู่ ค่ะ อ่า โอเค ไปค่ะ ไปค่ะ ไปต่อค่ะ โอเคจ้า โอเคจ้า ตัดออกเลยจ้าตอนนี้ โอเคค่ะ ลืมหนูจ๋าลืมปิดไลน์นะคะ หนูจะต้องปิดไลน์ออกก่อน โอเค ค่ะ ไป ไป ไปต่อค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ อ่ะ ได้อยู่ ยังได้อยู่ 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 ไป ไป ไปค่ะ เฮ้ย เอ้ย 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 ยังได้อยู่ ได้อยู่ ไป ไป ไปเร็วๆ ไปเร็ว ไปเร็ว อุ้ย ฉันจะปิด ฉันจะปิดคลิปแล้วนะ ไป เราจะปิดคลิปกันที่เท่านี้นะคะ ดูซิ scatter ไม่มา อืม เราได้มาที่สองหกสิบเจ็ดบาทนะครับ อืม ยังได้อยู่อะ โอเค อ่ะ มา โอเค เนี่ยนะคะ bet น้อยๆนะคะ ทุกคน ก็อย่างที่เห็นค่ะ คือ bet น้อยๆมันก็มีโอกาสแตกได้เหมือนกันนะคะ ก็ลองเข้ามาเล่นดู ไม่ ไม่ต้อง bet เยอะเนี่ย bet นี่คือแบบมันก็มีให้แบบหนึ่งบาทสองบาทอะไรอย่างนี้อยู่ ท่านผู้ชมก็เลือก bet ได้เลยตามกำลังทรัพย์ของท่านผู้ชมที่เล่นเนาะ เล่นเอาขำๆ relax อะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ ถ้ายังไงวันนี้หนูจ๋าก็ขอปิดคลิปเท่านี้แล้วกัน คือเข้ามาเล่นให้ดูว่าเออถ้า bet น้อยๆอ่ะมันก็มันก็มีได้มีเสียเนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ